สวัสดีค่ะ Wellner ทุกท่านนะคะอีฟเองนะคะหรือที่ทุกท่านเรียกว่า Owner Eve นะคะวันนี้อีฟมาพูดใน part สินค้านะคะอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าใน Wellveness เนี่ยเราจะจำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพและความงามแบบพรีเมียมในราคาที่ทุกคนจับต้องได้นั่นเองนะคะตัวแรกก็จะเป็นกลุ่มสกินแคร์นะคะสกินแคร์เนี่ยเราจะใช้ชื่อว่า Cucumis นั่นเองนะคะ Cucumis หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมาจากอะไรข้างบ้านอีฉันค่ะปลูกแตงกวานะคะปลูกไว้ให้ลูกมีกิจกรรมเด็ดแล้วก็รับประทานนะคะทีนี้เราก็เล็งเห็นแล้วว่าสรรพคุณของแตงกวาเนี่ยเขามีฤทธิ์ในเรื่องของการ soothing ผิวปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองผิวได้ดีเราน่าจะเอามาใส่ในสกินแคร์เราก็ไปค้นคว้าปุ๊บไปเจอชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาว่า Cucumis อุ้ยชื่อน่ารักดีเราก็เลยเอาชื่อตรงนี้ค่ะซึ่งมี story มาจากที่บ้านมาจากลูกเนี่ยนะคะก็เอามาเป็นชื่อแบรนด์สกินแคร์ Cucumis ใน Wellveness นะคะตัวแรกของ Cucumis เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Neo Bright Dark Spot Correcting Serum นะคะตัวนี้เป็นเซรั่มที่เข้มข้นไปด้วยวิตามินซี 7% นะคะตัววิตามินซีที่อีฟใช้เนี่ยเป็นอนุพันธ์ของวิตามินซีนะคะซึ่งมีความเสถียรมากหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยวิตามินซีอยู่แล้วแต่มันไม่มีความเสถียรเลยพอเราใช้ไปสักพักเนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำตาลอันนี้มันคือเกิดการ oxidize พอ oxidize แล้วก็จะใช้ไม่ได้แล้วแต่ว่าตัวนี้อีฟคัดมาแล้วนะคะเป็นกลุ่มอนุพันธ์ของวิตามินซีที่มีความเสถียรมากสามารถทนความร้อนได้ใน1ระดับแล้วเราก็ผสานกับนวัตกรรมนีโอโซมนะคะซึ่งนีโอโซมเนี่ยเขาจะห่อหุ้มตัววิตามินซีไว้นะคะถ้าเป็นวิตามินซีทั่วไปที่ไม่มีนวัตกรรมอ่ะเขาก็จะลงเข้าสู่ผิวซึมบ้างไม่ซึมบ้างเห็นผลบ้างไม่เห็นผลบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ปัจจัยความหนาของชั้นผิวของแต่ละคนด้วยนะคะแต่พอเราใช้นวัตกรรมนะคะที่ห่อหุ้มตัววิตามินซีไว้เนี่ยเขาจะห่อหุ้มไว้แล้วก็จะพาวิตามินซีเนี่ยลงเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกแล้วจุดด่างดำอยู่ตรงไหนเขาก็จะไปปล่อยวิตามินซีที่จุดด่างดำตรงนั้นแล้วก็จะไปออกฤทธิ์ในการกำจัดจุดด่างดำเมลานินตรงนั้นให้ค่อยๆจางลงวิตามินซีเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่าเขามีฤทธิ์ในการไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ไปกระตุ้นในการสร้างเม็ดสีพอมันไม่มีเอนไซม์ที่ไปกระตุ้นเม็ดสีปุ๊บหน้าเราก็จะค่อยๆผ่องดูออร่าดูกระจ่างใสขึ้นจุดด่างดำก็จางลงนั่นเองนะคะตัวต่อมานะคะที่ช่วยในเรื่องของความขาวไนอาซินาไมด์หรือว่าวิตามิน B3 นั่นเองตัวไนอาซินาไมด์เนี่ยอีฟใส่ถึง 5% ด้วยกันนะคะซึ่งเป็น dosage ของ whitening ตัวนี้เขาช่วยในเรื่องของความขาวไม่พอยังช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของผิวนะคะกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนแล้วก็เซรามายด์ทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นสูงนะคะแล้วก็ลดการระคายเคืองได้ด้วยนะคะพอผิวมันมีความชุ่มชื้นผิวจะแข็งแรงขึ้นลดการระคายเคืองได้โดยอัตโนมัติไปเลยนะคะนอกจากวิตามิน B3 ไม่พอเรายังใส่ตัว Rejuvenate นะคะ Rejuvenate เนี่ยหลายๆคนอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะคะว่า NAD เนี่ยในกลุ่มของ Wellness ที่เขา drip วิตามินเนี่ยเขาจะช่วยในการฟื้นฟูร่างกายทำให้มีความกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นใครที่เครียดนอนไม่หลับสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในร่างกายเยอะๆไป drip วิตามินเลยค่ะแต่ว่าตัวนี้เป็น Rejuvenate ที่สกัดจากต้นอ่อนทานตะวันเป็นในรูปแบบของสกินแคร์นะคะไม่ใช่ drip วิตามินตัวนี้เขาจะเป็นแหล่งพลังงานของเซลล์ทำให้ร่างกาย กระตุ้นในการสร้าง NAD ทำให้เซลล์ผิวมีการฟื้นฟู เป็นแหล่งพลังงานของเซลล์ผิวทำให้ผิวมันดูอ่อนเยาว์ขึ้น ดูเต่งตึงขึ้น ใครที่มีร่องน้ำหมากนะคะ ริ้วรอยก็จะลดเลือนขึ้น ตัวนี้ผลวิจัยออกมาว่าถ้าใครใช้ maintain ไปเรื่อยๆนะคะ ผิวหน้าคุณจะอ่อนเยาว์ลงได้ถึง 8 ปีด้วยกัน เรียกได้ว่ามหัศจรรย์มากในการฟื้นฟูผิวนะคะสำหรับตัว Rejuvenate นะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ อีฟยังใส่ตัวกลุ่มผลัดเซลล์เข้าไปด้วยนะคะ กลุ่มผลัดเซลล์เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยชื่อของ AHA BHA อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นกลุ่ม LHA ซึ่งมีความอ่อนโยน ลดการระคายเคืองได้ดีกว่าตัว BHA ตัว BHA เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อสิวได้ดีนะคะ อย่างตัว LHA เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นน้องของ BHA อีกทีหนึ่ง เขามีหน้าที่ในการผลัดเซลล์ผิวเหมือน BHA เลยนะคะ แต่อ่อนโยนกว่า เวลาใครที่แบบผิวหน้าระคายเคืองมากๆ อาจจะใช้ BHA ไม่ได้นะคะ อาจจะแสบแดง แล้วก็มีการคันระคายเคืองนะคะ แต่ว่าตัว LHA เนี่ยใครที่มีผิวหน้าแพ้ง่าย ๆนะคะ ก็สามารถใช้ได้อย่างมั่นใจ เราจะไม่มีการแพ้จากกลุ่มผลัดเซลล์อย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ผิวแต่ละคนแข็งแรงอ่อนแอไม่เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะให้ทดสอบผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่เราไม่เคยใช้มาก่อน พอเราลองใช้ครั้งแรกอีฟแนะนำให้ทาบริเวณข้อพับหรือว่าตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ลองทดสอบดูก่อนว่า 1 คืนผ่านไปทาแล้วมันมีอาการระคายเคืองไหมแสบบวมแดงไหม ถ้าเกิดว่าไม่มีเราก็สามารถใช้ได้ แต่มั่นใจได้เลยนะคะว่าตัว LHA ตัวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะอ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัย แล้วที่สำคัญตัวนี้ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวด้วยนะคะ ใครที่เป็นสิวไม่ได้เป็นสิวถึงขั้นที่จะแบบว่าต้องไปรักษาตามคลินิก อาจจะเป็นสิวแค่เม็ด2เม็ดตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ ใช้ได้อย่างมั่นใจอย่างแน่นอนนะคะ ตัวต่อมาที่ใส่นะคะ เป็นตัวอะโลเวล่า 200x ตัวอะโลเวล่า 200x ตัวนี้อีฟชอบมาก แทบจะใส่ในผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่อีฟคิดค้นมาเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าตัวอะโลเวล่าตัวนี้มันมีความเข้มข้นกว่าอะโลเวล่าทั่วไปถึง 200 เท่านะคะ ตัวอะโลเวล่าเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขาช่วยในเรื่องของลดการระคายเคือง บวม แสบแดง แต่ว่าตัวนี้ถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นผลในเรื่องของการลดการระคายเคืองได้เร็วกว่าอะโลเวล่าทั่วไปถึง 200 เท่าด้วยกัน ฉะนั้นคุณภาพการเห็นผลก็คือจะชัดเจนกว่าอะโลเวล่าทั่วไปอย่างแน่นอนนะคะ ตัวต่อมานะคะ ชะเอมเทศหรือว่าไดโพแทสเซียมไกลเซอริลไรเซเนตนะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองได้ดีมากๆนะคะ เขาอยู่ในวงการเครื่องสำอางมานานมาก คือเป็นที่ยอมรับ เขานอกจากจะช่วยลดการระคายเคืองได้ดีแล้วเนี่ย เขายังช่วยในเรื่องของทำให้ผิวเราอ่ะแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้อีฟก็จะใส่แทบทุกตัวเหมือนกันในผลิตภัณฑ์ที่อีฟคิดค้นมานะคะ เพราะว่าตัวนี้ ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน ซึ่งเขาออกฤทธิ์ได้ดีนะคะ ในเรื่องของลดการระคายเคือง ตัวนี้เราก็ใส่ลงไปเช่นกันนะคะ ตัวต่อมาค่ะโซเดียมไฮยาลูโรเนตหรือว่าไฮยาลูรอนนั่นเองนะคะไฮยาลูรอนเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวอิ่มฟูมากขึ้น เมื่อไหร่ที่ไฮยามันซึมลึกเข้าไปสู่ผิวเขาจะไปอมน้ำใต้ผิว พอผิวที่มันแห้งเหี่ยวเฉาเนี่ยพอมีไฮยาลูรอนเข้าไปใต้ผิวปุ๊บเนี่ยมันจะทำการพองตัวพอพองตัวปุ๊บผิวเราก็เลยจะรู้สึกว่ามันอิ่มน้ำดูเต่งตึงอยู่เสมอ อันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติของไฮยาลูรอนนะคะ เราก็ใส่ไปในเซรั่มตัวนี้ด้วย ถ้าใครได้ใช้แล้วเราจะรู้สึกว่าหน้าเราจะมีความอิ่มฟูเต่งตึงรู้สึกได้เลยในทันทีนะคะ ตัวต่อมาค่ะ Cucumber Extract นะคะ Cucumber Extract ตัวนี้เป็นสารสกัดจากแตงกวานะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองการบวมแสบแดงนะคะ เห็นไหมคะว่าอีฟอะพยายามให้ความสำคัญกับตัวลดการระคายเคืองมากนะคะ เพราะว่าผิวแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาที่ค่อนข้างแตกต่างกันไป ไม่รู้ว่าจะสามารถรับแรงต้านทานรับแรงปะทะของสกินแคร์ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ฉะนั้นในสูตรทุกสูตรจะต้องมีตัวลดการระคายเคืองที่อีฟจะละเว้นไม่ได้เลยนะคะ ซึ่ง cucumber เนี่ยก็จะช่วยลดการระคายเคืองทำให้ผิวเรามีความแข็งแรงขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ และตัวต่อมาค่ะวิตามิน E นะคะ ตัววิตามิน E เนี่ยเป็นกลุ่ม antioxidant ที่ดีมากๆนะคะ เวลาเราทาสกินแคร์เข้าไปเนี่ยจะต้องมีกลุ่ม antioxidant อยู่ในสูตรเสมอ ผิวเรามันจะมีการ aging ได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นความเครียด หรือว่าแสงแดดที่มาปะทะลงผิวนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ผิวเรามันมีตัวอนุมูลอิสระอยู่ในผิวอะค่ะ มันจะทำให้ผิวเราแก่ไว ถ้าเราไม่มีตัวบล็อกเลย เราไปพึ่งแต่กันแดด เราไม่มีตัวบล็อกเลยคือตัว antioxidant เนี่ยมันก็ทำให้ผิวเราแก่ก่อนวัยอันควรนะคะ ใครที่แบบว่าเอ้ยอายุ 20 แต่หน้าไปประมาณ 40 แล้วนะคะ ก็ไปหากลุ่ม antioxidant ใช้รอไว้เลยนะคะ หน้าเราจะได้ดูอ่อนเยาว์ดูเด็กอยู่เสมอนั่นเองค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็น Active ในตัว Neo Bright ตัวนี้นั่นเองนะคะ ใครได้ลองใช้ตัวนี้แล้วนะคะ จะรู้สึกเลยว่าผิวหน้าเนี่ยเรียบเนียนขึ้น ขาวกระจ่างใสขึ้น ไม่ต้องรอถึง 7 วัน เอาเป็นว่า 3 วันก็รู้สึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น texture ของเขาเอ่ยกลิ่นเอ่ยตัวนี้มีน้ำหอมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครลูกค้าท่านไหนที่แพ้น้ำหอมก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ แต่บอกก่อนว่าน้ำหอมที่เราใช้นะคะ เป็นเกรด cosmetic นะคะ เป็นเกรดสกินแคร์ในน้ำหอมเองเนี่ยแต่ละสูตรเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่ไปเพิ่มการระคายเคืองของผิวด้วยเช่นกันนะคะ แต่ตัวเนี้ยเราก็พยายามเอาตัวที่มันระคายเคืองอะเอาออกไปนะคะ ก็เหลือแต่กลิ่นเป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่ว่าใดๆก็อย่าลืมทดสอบการแพ้ก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางของคูคูมิสหรือว่าสกินแคร์ยี่ห้ออื่นๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผิวเรานะคะ เราจะได้มีผิวที่สวยยาวนานตลอดจนอายุเราแก่เฒ่าเราก็ยังดูเด็กเต่งตึงได้อยู่เสมอนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าในชีวิตนี้ฉันไม่รู้จักความหน้าใสมันสะกดยังไง ต้องลองเซรั่มตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราใส่โดสค่อนข้างสูง แล้วก็มีตัวผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนด้วยนะคะ มีตัวลดการระคายเคืองด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย ตัวนี้เป็นสูตรที่อีฟคิดค้นขึ้นมานะคะ เพราะอยากให้ทุกท่าน ได้รู้จักคำว่าหน้าใสจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ต้องลองแล้วค่ะ Neo Bright Dark Spot Correcting Serum และอีกตัวนะคะ เป็นตัวที่อีฟตั้งใจคิดค้นแล้วก็ทุ่มเทกับมันไม่แพ้กับ Neo Bright เลย มีชื่อว่า Cerabright Barrier Serum in Cream นะคะทำไมถึงให้ชื่อว่า Serum in Cream เพราะเขามีเนื้อที่บางเบาดุจเซรั่มให้การบำรุงล้ำลึกเหมือนเซรั่มแต่เนื้อให้ความชุ่มชื้นเหมือนครีมเลยค่ะ ก็เลยให้ชื่อว่า Serum in Cream คุณสมบัติอีฟขอแยกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกเป็นตัวที่ทำให้ผิวเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นตัว whitening แล้วก็เป็นตัวลดการระคายเคือง จะขอพูดในส่วนของตัวที่ทำให้ผิวเราแข็งแรงก่อนนะคะ ก็คือตัว ceramide ตัว ceramide ตัวนี้อีฟใส่ไปถึง 5 ฟอร์มด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละฟอร์มเนี่ยเขาก็จะมีประโยชน์หรือว่า benefit เนี่ยแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นเสริมเกราะป้องกันผิวทำให้โครงสร้างผิวแข็งแรง ปกป้องเซลล์ กักเก็บน้ำใต้ผิวทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เสริม skin barrier นู่นนี่นั่นคือเรียกได้ว่าฟังก์ชันที่ทำให้ผิวเราแข็งแรงเราใส่ครบเลยนะคะ แล้วอีฟใส่ถึง 1% ถ้าใครที่ได้ลองใช้แล้วจะรู้สึกว่าผิวมันนุ่มมาก อันนี้ก็คือการใส่เต็มโดสของอีฟนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาที่ช่วยในเรื่องของ whitening นะคะ วิตามิน B3 เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าตัวนี้ช่วยเรื่องขาวแน่นอนอยู่แล้วทำให้ผิวชุ่มชื้นทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ พอผิวแข็งแรงปุ๊บมันก็จะแพ้ยากขึ้นนะคะ ตัวต่อมานะคะ มีชื่อว่า Bioreactive ตัวนี้เป็น whitening ที่ช่วยในการยับยั้งความหมองคล้ำ ลดจุดหมองคล้ำทำให้หน้าขาวกระจ่างใส ซึ่งไปยับยั้งกลไกได้ถึง 7 กลไกด้วยกันนะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ผสานประสิทธิภาพของรากมัชเมลโล่นะคะ จมูกข้าว รากชะเอมเทศ แล้วเราก็สกัดด้วย non-solvent นะคะทำให้ได้วัตถุดิบที่ทรงประสิทธิภาพ แล้วก็ปลอดภัย แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ตัวนี้เขาไปช่วยยับยั้งกลไกทั้ง 7 กลไกเลย ยับยั้งอะไรบ้าง กลไกแรกนะคะ ก็จะไปยับยั้งการทำงานของเมลาโนไซต์นะคะ กลไกที่ 2 เขาจะไปลดการเพิ่มของเมลาโนไซต์ กลไกที่ 3 เขาจะไปลดกระบวนการสังเคราะห์เม็ดสีเมลานินค่ะ กลไกที่ 4 ลดการขนส่งเม็ดสีเมลานินไปยังเมลาโนไซต์นะคะ กลไกที่ 5 ลดการเกิดเม็ดสีเมลานินนั่นเองนะคะ กลไกที่ 6 ก็ไปลดการขนส่งเม็ดสีเมลานินไม่ให้มันขึ้นไปข้างบนนั่นเอง และกลไกสุดท้ายกลไกที่ 7 นะคะ ลดการสะสมเมลานินสู่ผิวชั้นนอก ที่ทำให้ผิวหมองคล้ำ มีจุดด่างดำฝ้ากระตัวนี้ก็จะไปยับยั้งกลไกการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำทั้งหมดนะคะ และตัวต่อมาเป็นกลุ่มของลดการระคายเคืองนะ ลดการระคายเคืองอีฟจะใส่ตัว ginkgo green tea ตัวชะเอมเทศ แล้วก็ตัว cucumber ตัวนี้เขาจะมีสาร antioxidant ด้วยนะคะทำหน้าที่ในการปกป้องเซลล์ผิวไม่ให้ผิวแก่ก่อนวัยอันควรนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวลดการระคายเคืองได้ ผิวแข็งแรงมีความชุ่มชื้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ผิวแพ้ง่ายมาถามว่าใช้ตัวนี้ได้ไหมใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่านอกจากมีตัวลดการระคายเคืองทั้ง 4 ตัวแล้วอีฟยังใส่ตัว ceramide ที่ทำให้โครงสร้างผิวมันแข็งแรง เพราะเมื่อไหร่ที่โครงสร้างผิวแข็งแรง การแพ้เนี่ยมันจะยากขึ้น ไม่ว่าเราจะไปเจอฝุ่น PM อะไรยังไง ถ้าเรามีผิวที่แข็งแรงนะคะ ผิวมันก็จะต่อสู้กับเชื้อโรคข้างนอกต่างๆ ได้ดีขึ้น ผิวเราก็เลยจะดูใส ดูเด็กดูอ่อนเยาว์เป็นผิวที่เรียบเนียนอยู่ตลอดเวลานะคะถ้าเกิดว่าใครที่ได้ลองใช้คู่กันนะคะตัว Neo Bright กับเซราไบนะคะซึ่งเป็นตัวเซรั่มกับครีมนะคะคู่นี้ถ้าใครได้ลองใช้อีฟบอกเลยว่าติดใจกลับมาซื้อซ้ำกลับมาซ้ำกันแน่นอนนะคะเพราะว่าคืนแรกที่ลองใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะดูหน้าเราจะ bright ขึ้นนะคะแล้วก็ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นพอผ่านไป3วัน7วันเราก็จะรู้สึกว่าเม็ดสีเมลานินพวกจุดด่างดำฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะค่อยๆจางลงแต่ว่าจุดด่างดำที่เป็นจุดด่างดำจากสิวเนี่ยจะจางลงไวกว่ากระนะคะแล้วก็กระก็จะจางลงไวกว่าฝ้านะคะเพราะว่าฝ้าเนี่ยมันก็มีหลายๆปัจจัยไม่ว่าจะเป็นลึกตื้นชั้นแต่ละชั้นก็การซึมลึกการซึมผ่านการที่เข้าไปกำจัดฝ้าตรงนั้นน่ะก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแต่ว่าจุดด่างดำที่มาจากสิวนะคะเกิดจากการแคะแกะเกาเนี่ยมันเกิดจากความหมองคล้ำที่มันอยู่ชั้นบนผิวตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะกำจัดไปง่ายนะคะถ้าใครที่ได้ลองใช้2ตัวนี้แล้วนะคะจะรู้สึกเลยว่าหน้าขาวด้วยเรียบเนียนด้วยหน้าใสด้วยหน้านุ่มด้วยรูขุมขนคือเบียดกันเลยค่ะทุกคนเอาเป็นว่าไม่อวยสินค้าตัวเองดีกว่าเดี๋ยวทุกคนได้ไปลองใช้นะคะแล้วกลับมาฟังที่อีฟพูดว่าจริงอย่างที่อีฟพูดไหมนะคะก็อยากให้ลองใช้กันนะคะก็ฝากด้วยนะคะสินค้า2ตัวแรกของเรานะคะในกลุ่มสกินแคร์ตัว Cucumis ก็อยากให้เป็นตัวที่ไปเปิดใจกับลูกค้านะคะบางทีเราไม่ต้องไปพูดอะไรมากเลยแค่ยื่นไปลองใช้ดูถ้าเกิดว่ามันเห็นผลมันดียังไงเขาก็ต้องกลับมานะคะก็ฝากไว้ด้วยขอให้ทุกท่านได้ฟังแล้วก็เอานำไปใช้นำไป present ได้อย่างถูกต้องหรือใครที่แบบยังไม่อยาก present ก็ไปลองใช้ดูแล้วก็ดูหน้าฉันเนี่ยหน้าใสไหมเพราะว่ายังไงทุกคนต้องได้ลองใช้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะพอเราหน้าใสเนี่ยเราก็ยื่นสินค้าบางทีแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยสินค้าเขาจะขายด้วยตัวของเขาเองนะคะวันนี้อีฟก็มาพูดข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะก็ขอให้ข้อมูลเหล่านี้นะคะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะก็เป็นผลดีกับตัวท่านเองนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะคูคูมิสในเวลวีเนสค่ะ